Everything I used to dream being real right now, now, now. If it wasn't working, I'ma work it out, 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 yeah. I keep on going till the lights go down, yeah. Till the lights go. Everybody wanna make millions, but not everybody been working. Everybody know they got brilliance, but not everybody been searching. Everybody rap about money and hoes, but they got neither. Everybody knows, always been keeping it real. Every time that I spit in the flow, I've been going to get it, they not gonna forget it. I've been going up, they been staying
วันนี้ก็อีกเช่นเคย ผมก็จะมาแนะนำสินค้า อีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เพิ่งสั่งเข้ามาของทางบริษัทเราครับ Jas. Hydraulic เล่โหลดเตี้ย สามจุดห้า ตันสีแดง ทางเรามันมีสองสีนะครับ มีสีแดงกับสีสีฟ้านะครับ คือตัวนี้สั่งเข้ามาใหม่ ก็เลยอยากจะมาลอง ใช้งานแล้วก็ประกอบ ให้ลูกค้าดูนะครับ วิธีการประกอบ ก็ง่ายๆนะครับ คือเปิดกล่องมามันก็จะมีอยู่ อะไร มีอยู่แค่สองอย่าง มีอยู่แค่นี้ครับ สองชิ้น เราก็ถอด เราก็สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไป ให้มันตรงรูแล้วเราก็แค่ ขันน็อตให้แน่น อันนี้ ต่อไปก็ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วมันก็จะมีน็อตอยู่ ตรงนี้ตัวหนึ่ง ขันให้แน่นนะครับนี่ มันก็จะไม่หลุด
My music been personal, telling my stories, I'm telling the truth and my life been exposed. Talking to fans that we in it together, I'm never gonna turn even.
จะลอง ใช้งาน ยกให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะยก ตู้โฟล์คลิฟต์นะครับ ตัวตะเข้ตัวนี้ สามจุดห้า ตัน ยกได้ สามสิบห้า ตัน แต่ตัวโฟล์คลิฟต์คันนี้ สาม ตันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกให้ดู มาครับมาดูเลย นี่พอข้าวนะครับ ผมจะปล่อยทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีดูว่า จะเป็นยังไง
ที่ขอ
ตัวนี้สำหรับ ใช้งานกับพวกรถโหลดเตี้ยๆนะครับ พวกมีสเกิร์ตรถมีสเกิร์ต จะจะใช้ง่ายกว่า ตัวที่เป็นจานใหญ่ เพราะว่า ช่วงหน้าของมันโหลดมันเตี้ยกว่าเข้าได้ได้ถึงจุดจุดยก มากกว่าตัวอื่นนะครับ อ่ะสมมติว่าหนึ่งนาทีละ ตัวนี้ผมว่าโอเคนะ การใช้งานมันก็ง่าย แล้วก็ สีสันก็โอเคอยู่นะครับสวยงาม
Under the pressure, I'm keeping it true to myself. Don't matter to me if the curtains are open or closed. Everything I wanted, I got it. Always wanted more, so I never be stopped.
วิธีการดูแลรักษาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับดูน้ำมันกับมันจะมี อันนี้คือหัวอัดจระบีนะครับ ถ้าเรามีตัวอัดจระบี เราก็ อัดเข้าไปนะครับเพื่อจะให้ หล่อลื่นภายในแกน จะได้อายุการใช้งานจะได้นานๆครับ ใช้ได้นานๆจะได้ไม่เสียหาย ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับโหลดเตี้ย สามจุดห้า ตันตัวใหม่สีแดง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็เช่นเดิมเช่นเดิมนะครับเข้าไปหน้าเพจเรา Jas. Hydraulic จะมีเซลล์มีเบอร์เซลล์ขึ้น สามารถติดต่อสอบถามกับเซลล์ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
Everyone asking when the new drop in. Pressure been building, but it's a good problem. Graduated college and now I got options. Always bringing more, all these rappers take caution. Always been bossing, everybody watching. Love every fan, just know you're not forgotten, no. Everything I